สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการนำเข้าข้อมูลทรัพย์สินลงในโปรแกรม Smart Asset Tracking นะครับผม โดยใช้วิธีการนำเข้าแบบ Excel นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมีตัว Template Excel นะครับสำหรับนำเข้าข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่งหัวข้อต่างๆ จะมีดังนี้ครับ 1เนี่ยเป็นตัว Asset Code นะครับ ที่ให้เรากำหนดโค้ดต่างๆ ของทรัพย์สินนั้นๆนะครับ2เนี่ยเป็นเรื่องของ description ครับที่ระบุว่าทรัพย์สินนั้นมีชื่อว่าอะไรมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผม และต่อมาจะเป็นเรื่องของตัว asset class และ asset category นะครับกรณีเรามีการแบ่งทรัพย์สินตาม class และ category ด้วยนะครับ สุดท้ายด้านหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว location ที่ทรัพย์สินนั้นอยู่นะครับ แล้วก็แผนกที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับ โดยบางที่อาจจะมีการ input เรื่องของ serial number model number และแบรนด์ลงไปด้วยก็ได้นะครับผม ซึ่งตัว asset class category แล้วก็ location กับ department นะครับ ตัวนี้เราสามารถคีย์ในตัว Excel ได้เลย แล้วระบบเนี่ยจะไปสร้างข้อมูลใน Master Data ให้นะครับ จะไม่เหมือนกับการ key in นะครับ ที่ต้องไปคีย์ตัว Master Data ด้วยนะครับผม เมื่อเรากรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ เราก็กด Save File นะครับ แล้วกลับไปที่ตัว Software Smart Asset Tracking ครับผม ไปที่หัวข้อ Import ครับ จากนั้นไป Import Data ครับ เลือกที่ Browse File นะครับผม จากนั้นเลือกที่ไฟล์ที่เราเซฟเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็กด Import Asset นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีการโชว์ตัว processing นะครับว่าปัจจุบันมีการดึงข้อมูลจากไฟล์ที่เราคีย์เมื่อสักครู่มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตสถานะนะครับว่ามี asset ตัวไหนที่ถูกลบออกไปบ้าง หรือมี asset ตัวไหนที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็มี asset ตัวไหนที่มีการอัปเดตข้อมูลในรหัสโค้ด asset code เดิมนะครับผม อย่างนี้ครับ สีเขียวก็จะเป็นที่ถูก delete สีขาวจะเป็น new แล้วก็สีฟ้าเป็นอัปเดตนะครับ เมื่ออัปเดตครบ 100%แล้วนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะโชว์ขึ้นว่า complete นะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถไปดูตัว asset list ที่เรา import มาจาก Excel เมื่อสักครู่ได้เลยนะครับผม นี่ครับ asset list ก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนการนำเข้าข้อมูลทรัพย์สินนะครับ โดย Excel มีประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการเขียน asset code นะครับ ลงในแท็กครับทำได้โดยการไปที่ port connection นะครับผม จากนั้นเนี่ยเชื่อมต่อตัว desktop reader นะครับ ผ่านสาย USB นะครับ จากนั้นกด connect ครับผม ครับเมื่อเชื่อมต่อ Desktop Reader แล้วนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Asset Code นั้นๆครับ นำแท็กของ Asset Code นั้นๆนะครับ วางบน Desktop Reader ครับผม จากนั้นกด Write Tag ครับ โอเคครับผม จะขึ้นว่า successful นะครับ จากนั้นเราก็ต้องไล่ทำขั้นตอนเหมือนกันในทุกๆแท็กนะครับ ให้ครบตามที่เราได้มีการอัปโหลด Excel เข้าไปครับผม โอเคครับ เท่านี้ครับเป็นขั้นตอนของการนำเข้าข้อมูลทรัพย์สินนะครับ ลงในซอฟต์แวร์ Asset Tracking ครับผม ขอบคุณครับ